สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะบาโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ขออนุญาตนะฮะนำพาทุกท่านเข้ามาสู่นะฮะความตื่นตาตื่นใจนะความบันเทิงเริงใจของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยนะฮะณตอนนี้บาโบอยู่ที่ ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับว้าว เป็นห้างที่บอกได้เลยว่านะฮะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับต้องมา สถานที่แห่งนี้นะฮะถ้าบ่มานะครับบอกได้เลยว่านะครับมาบ่ถึงประเทศไทยเป็นแต่อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือความตื่นเต้นอีกหนึ่งรูปแบบใจนะครับนี่คือ ความตื่นเต้นที่นักท่องเที่ยวนะครับต้องมาสัมผัสให้ได้นะฮะ2 ชั่วโมงเต็มนะครับกับการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะว้าว ล่องเรือนะครับกับ Smile Riverside นะฮะ0881908889นะครับพี่น้องครับ ว้าว พี่น้องเอ๋ยนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยนะครับสุดฮอตสุดฮิตขนาดใดนะครับ โอ้โหไปเลยนะมิสแกรนด์พันยามลงไปเลื่อนแล้วพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศของความตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว อินโดนีเซีย คนนี้ยังสวยเลยพี่น้องเอ๋ยนะสวัสดีครับหลายประเทศนะครับก็มาให้กำลังใจนะครับแก่มิสแกรนด์นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องครับนักท่องเที่ยวที่ เป็นกองเชียร์แล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมารอลงเรือนะครับพี่น้องครับ โอ้โห โอ้โห
မြန်မာမြန်မာ
โอ้
မြန်မာ မြန်မာ
โอ้โห
မြန်မာအရမ်းလှတယ်
เราจะได้ยินเสียงนะครับตะโกนเชียร์นะครับ
မြန်မာမြန်မာ
โอ้โห ส่วนตัวเองก็ดีใจหลายๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะบ่เคยมีโอกาสได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ
မြန်မာ
โอ้โหอันนี้เมียนมา
မြန်မာ မြန်မာ
โอ้โห
ချစ်စရာလေးတတဲ့ရေကျေးဇူးပါ
โอ้โห โอ้โหพี่น้องเลยนะสวยงามเนี่ยพอถือโดรนแล้วนะพี่ครับ โอ้โหอินโดนีเซียด้วย
Foto, foto,
โอ้
foto, foto.
อ๋ออันนี้อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย
Indonesia.
อ๋ออินโดนีเซียครับพี่น้องครับ อันนี้กองเชียร์นะครับโอ้โห ได้ถ่ายรูปกับสาวงามอินโดนีเซียนะครับ ว้าว โอ้ อย่างใกล้ชิดได้พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโบเองนะเขามาอยู่ใกล้ๆ โอ้ โห
Thank you Nova, semangat Nova.
ครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้โหอย่างสวยงามเลยฟังนี่ครับฟังนี่ โอ้โห โอ้ สวยมากเลยครับพี่น้องครับ เชียร์นางสาวประเทศไหนกันที่ว่าให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ โอ้โหคนนี้สวยมากครับพี่น้องครับว้าว โอ้โหพี่น้องเลยนะเป็นบรรยากาศที่นักต้อง มิตรการที่จะลงเรือนะครับพี่น้องครับบาวเองกับมารอเก็บภาพบรรยากาศนะครับภาพมุมนี้อย่างใกล้ชิด โอ้โห อันนี้ถ่ายรูปครับ โอ้ สวัสดีครับ
Good luck Brazil.
โอ้โหอันนี้บราซิลนะครับ จากประเทศบราซิลนี่ โอ้โห อันนี้ US โอ้โหมานี่
Brazil, Brazil.
โอ้บราซิล โอ้โห เหล่ากองเชียร์ก็ให้กำลังใจทักทายนะฮะโอ้ย โอ้คนนี้ก็สวยด้วยพี่น้องเอ้ยไม่ได้คนสวยๆ
โอ้ยได้ตัว I love Thailand
โอ้
อ่ะ Welcome to Thailand
อันนี้จากลาว
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะโดยขอบคุณนะคะ love you
น้องๆโซทาสบายดีบ้านเฮาเนี่ย
โซดาสบายดีบ้านเฮาอ่ะถาก่อนบัดนึง
แมน อ้าว
สบายด
เอี๊สบายดี
สบายดี คนลาวเนาะจะแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือจะแบบ
เอ
นิดนึง
๊
ฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ปีใหม่หลายๆเด้อตอนนี้ปีใหม่กะกำลังจะไป
ปีใหม่อยู่จำปาสักบ้านไหน
อยู่บ้านบางเลียงเมืองปากซองแขวงจำปาสัก
ปากซองพุ่นบ่โอ้บ้านบางเลี่ยงเนาะ
เลย แม
โอ
น้ โอเค
ปากซองและหนาว
แม่ละ
โอ้อันนี้เวเนซุเอลาพี่น้องครับ
Say something about Thailand, Venezuela.
Thailand has the best fans in the entire world.
โอ้โห
Also, my favorite spicy sauce, sriracha.
โอ้
I like it. I like it a lot.
Can you tell me where your best place in Bangkok? Where you want to go?
I want to go everywhere. I want to learn everything. I want to read about your history. I want to learn about your culture. I'm in love.
How about Thai food?
Oh, I want to eat everything also. I love
เพิ่นบ่ถูเต๋อได้พี่น้องเอ้ยนะ
สู้สู้ In Thailand that mean come on, fight for yourself. สู้สู้ Yeah. Fighting.
โอ้
I feel like a winner just by coming here. Now I'm gonna fight.
อันนี้คือคนไทยเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสสัมผัสเนี่ยทักทายกันอย่างเป็นมิตรนะครับ จับมือน้องนะเอ๊
From Lausanne, Zurich.
โอ้โห
I been Lausanne because
เป็นมิตรอีนี้พี่น้องเอ้ยนะเป็นมิตรแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะบ่ถือโตได้พี่น้องเอ้ยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Okay. USA! USA!
รู้สึกว่ากองเชียร์จะเชียร์ทุกสาวงามเลยเนาะ โอ้
What's your name?
โอ้ถ่ายรูป โอ้โห โอ้โห
Thailand.
Welcome Thailand.
อะไรอีก ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะครับ งามทุกคนเลยโอ้ขอบคุณมากค่ะ โอ้สวยมากอันนี้ สเปน อันนี้สเปนนะครับ โอ้โห โอ้ Japan โอ้โห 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 อันนี้โบลิเวีย โอ้โห โบลิเวีย โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะ คึกคื้นมากมีความสุขอบอุ่นอีหลีนะพี่น้องครับนี่คือไทยแลนด์นะครับบอกเลยว่ามาเมืองไทยมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความอบอุ่นนะครับรับรองบอกว่านะครับไทยแลนด์ยินดีต้อนรับนะครับ
Love for you.
Yeah, we are fine.
I feel a lot of energy. Yeah, it's amazing. Thailand amazing. You give us the power. For sure. Thank you.
อันนี้คือความรู้สึกนะฮะของนักท่องเที่ยวต่าง มิสแกรนด์ต่างชาตินะฮะ โอ้
พูดไทยได้ชัดจังเลย You speak Thai very clear, very good.
USA, USA.
ต้อนรับสู่ประเทศไทยนะ
คนนี้นะครับ
So you mix Thai Thai UK, right?
โอ้
เอาจริงเหรอ คุณแม่แม่คนบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์เหรอ เอาคนนี้คนนี้ โอ้โหพี่น้องเลยนะครับ
ตายแล้วอันนี้เป็นสาวอีสานเลยนะต้อนรับสู่เมืองไทยนะเธอ
ใส่ละใส่ละบุรีรัมย์บุรีรัมย์ โอ้ นี่พี่น้องเลยนะฮะ โอ้ สาวงามระดับโลกเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มิสแกรนด์เนาะตอนนี้
Enjoy, enjoy your time in Bangkok. Denmark, you can say a skål, a skål. This means drinking, right? Cheers. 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 Yeah, I know this word. Skål.
โอ้โบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะทักทายFC ที่ให้กำลังใจ โอ้โห โอ้โห โทษเด้อ โทษเด้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวโบ้เองเข้ามาอยู่ใกล้ๆ นะ
I love you. Myanmar. Myanmar. Myanmar.
แบบใกล้ชิดเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจนะฮะ
ออสเตรเลีย
โอ้
กานา
สาวงามจากลาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สาวงาม สำบายดี สำบายดี ปากซองหนาวบ่ สำบายดี สำบายดี เป็นกำลังใจให้สาวงามจากลาวเฮาแน่เด้อ
กานา กานา ฮัลโหล
โอ้โห กานาก็มีพี่น้องเอ้ยนะ
ปานามา Oh my God. Norway. Chile.
ฝั่งนี้เป็นกองเชียร์มาให้กำลังใจนะพี่น้องนะฮะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้เข้ามาแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ได้สัมผัสกับ
กัวเตมาลา
สัมผัสมือสาวงามนะครับ หรือว่ามิสแกรนด์เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้ขอว่ามิสแกรนด์กันแล้วกันนะฮะ โอ้โห
กัวเตมาลา
โอ้โห งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนะ งาม โอ้ อิตาลี
อิตาลี โคโซโว
โอ้
เม็กซิโก
โอ้โห เม็กซิโก
South Africa. USA.
นี่คือระดับโลกเลยนะพี่น้องครับ
นิการากัว
โอ้โห
คาเมรูน เดนมาร์ก เอลซัลวาดอร์
โอ้ เจ้าเชียร์ทุกประเทศเลยเนาะ
เรือตามปี
ว้าว
Philippines, ayan ang Philippines. Philippines!
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบนะครับในการประชาสัมพันธ์นะฮะ ไทยแลนด์นะครับ ในการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เวเนซุเอลา โอ้โห โอเค แคน
Enjoy!
สวยมาก Puerto Rico! โอ้ โบลิเวีย โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่ารอให้สาวงามมิสแกรนด์นะครับ ลงเรือแล้วก็ไปสัมผัสกับความงามของแม่น้ำเจ้าพระยา รับรองนะครับ มาประเทศไทยหลงใหลแน่นอนนะครับพี่น้องครับ บ่าวโบเองขอการันตีเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีจุดใดนะ บ่มีไสจะคือประเทศไทยเนาะ เป็นบรรยากาศกองเชียร์ แล้วก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะ ที่จะมารอลงเรือเช่นกันนะครับ บ่าวโบเองแล้วก็ โอ้โห ขนลุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องนะ อบอุ่นนะครับ ตอนนี้เหล่าสาวงามมิสแกรนด์นะฮะ ท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าลงเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมชมความงามนะฮะ ริมน้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศของไทยแลนด์นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วต้องหลงใหลนะครับ ต้องหลงเสน่ห์ประเทศไทยและความงามวัฒนธรรมนะครับ คนไทยน้ำใจดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่านะครับ ประเทศไทยดังแน่นอนนะครับ มื้อนี้ เวลานี้ ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดฮอตร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ บ่าวโบเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ฝากตอนทุกท่านนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางมา หลังจากที่เลิกงานนะฮะ ตั้งใจได้มาเก็บภาพบรรยากาศเหล่ามิสแกรนด์สาวงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโบเองก็ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกัน ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันครับพี่น้องครับ สำบายดี สวัสดีครับ ว้าว
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 26 นาฬิกา